ฤดูหนาวปีนี้มาช้านะครับ แต่ไม่ว่าฤดูหนาวจะมาตอนไหน เราก็จะเจอกับผลกระทบจากอากาศของฤดูหนาวที่ไม่แตกต่างจากที่ผ่านมา งั้นเราจะต้องปรับตัวอยู่ร่วมกับฤดูหนาวปีนี้อย่างไร ไปดูคำแนะนำกันครับ
สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ
สวัสดีครับ นี่คือสถานีรักโลก สามร้อยหกสิบ องศา กับผม แซค ธนินวัฒน์ พัฒนวิรคุณ แม้ว่าเราจะเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวมาได้ไม่นาน วันนี้มาดูคำแนะนำว่า คุณผู้ชมควรปรับตัวอยู่ร่วมกับอากาศในฤดูหนาวปีนี้อย่างไร หลังจากฤดูหนาวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อเนื่องปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาล่าช้ากว่าปกติถึง หนึ่ง เดือน ทำให้เวลาของฤดูหนาวปีนี้ก็จะมีแค่ สาม เดือนเศษเท่านั้น สาม เดือนข้างหน้าเราจึงอยู่กับปัจจัยควบคุมอากาศหลักก็คือความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีน ซึ่งเป็นอากาศหนักและแห้ง ท้องฟ้าจะเปิดไม่ค่อยมีเมฆ แสงอาทิตย์จึงส่องตรง ส่งความร้อนและรังสี ยู วี ลงมาได้มากในตอนกลางวันฝนก็จะลดลงอย่างมากแบบไม่ต้องคาดหวัง การใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพจะเป็นทางรอด เพราะว่าช่วงฤดูแล้งได้เริ่มแล้ว และจะยาวทะลุต่อไปจนถึงฤดูร้อน สามสิบ เมษายนปีหน้าด้วย แบบนี้ก็ชัดเจน ใครจะลงปลูกขอให้เป็นพืชที่ใช้น้ำน้อย และเก็บเกี่ยวระยะสั้น ระวังอากาศที่แห้ง น้ำจะระเหยเร็ว หาอะไรคลุมดินเพื่อเก็บความชื้นไว้ก็จะยิ่งดี นอกจากนี้ขอให้เลี่ยงการเผา เพราะควันไฟจะระบายสู่บรรยากาศยาก กลายเป็นหมอกควันรบกวนการสัญจร และเพิ่มมลพิษทางอากาศให้กับคนโดยรอบได้สำหรับภาคใต้ สาม เดือนข้างหน้าฝนไปต่อต้องระวังน้ำท่วมน้ำหลากไปจนถึงอย่างน้อยเดือนมกราคมปีหน้า คลื่นลมฝั่งอ่าวไทยก็จะแรงอาจมีอันตรายจากคลื่นซัดฝั่งได้ นี่คือคำแนะนำในการปรับตัวอยู่ร่วมกับอากาศในฤดูหนาวปีนี้ที่ผมส่งถึงคุณจากสถานีรักโลกสามร้อยสิงศาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว